เออมีหน้าแหละนักบินจีนเขาถึงแบบว่าไม่ ไม่สามารถเอาเครื่องบินลงจอดได้นะ ดูนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย แบบมืดตื้อๆเลยนะครับ คนขับแล้วก็เครื่องบินนะครับ เครื่องบินทั้งสี่ลำสามารถลงจอดที่สนามบินอุดรได้อย่างปลอดภัย นะครับ นี่ก็แสดงว่า กองทัพอากาศไทยนะครับ เลือก Gripen มานะครับ ได้ถูกต้องนะครับ สามารถขึ้นลงในสภาพอากาศที่ย่ำแย่ได้นะครับ กลับกันกับจีนนะครับ ที่ต้อง play safe เครื่องบินตัวเองนะครับ โดยการเอาลงไปจอด เอาไปลงจอดที่ขอนแก่นนะครับผม ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกัปตันเดียในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินอุดรธานีนะครับ หรือบริเวณกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีนะครับ หลังจากที่ กองทัพอากาศนะครับ ประเทศจีนนะครับ ได้นำเครื่องบิน มาร่วมมาฝึกร่วมนะครับ ที่กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี นะครับ มีชื่อโครงการว่า Falcon Strike นะครับ Falcon Strike ซึ่ง สถานที่ที่ฝึกก็คือกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดร อุดรธานีนะครับ ก็เป็นการจัดกำลัง มาอย่างเต็มที่ นะครับ มีเครื่องบินขับไล่ขับไล่นะครับ เจ สิบ ซี จำนวน แปด ลำนะครับ ซึ่งเป็นกำลังหลัก แล้วก็เครื่องบินขับไล่ เจ สิบเอ็ด มากกว่า ห้า ลำ เครื่องบินโจมตี เจ เอช เจ็ด นะครับ เครื่องบินเตือนภัยทางอากาศและควบคุม ครับ เค เจ ห้าร้อย นะครับ เครื่องบินอิเล็กทรอนิกส์ รวมๆแล้วกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ลำนะครับ ส่วนฝ่ายไทยเราก็จะมีเครื่องบินขับไล่ยะสามเก้า Gripen นะครับจำนวน ห้า ลำ เครื่องบิน Alpha Jet จำนวน ห้า ลำ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ อี ซี ยี่สิบห้า สำหรับภารกิจกู้ภัยนะครับผม แล้วก็มาดูเรื่องของความเสียเปรียบของฝ่ายไทยนะครับ การฝึกครั้งนี้ ซาบ นะครับ เดี๋ยวผมจะขอขึ้นบินไปไปด้วยเล่าไปด้วยดีกว่านะครับ ก็เป็นภารกิจที่เอาไว้ ตอกหน้ากัมพูชายับยับนะครับ ที่อ้างว่าจีนนั้นเป็น พี่ใหญ่นะครับ สนับสนุนเขาอยู่ตลอดเวลา ครับ ซึ่ง ข่าวที่ออกมานั้นก็เห็นนะครับว่ามีสื่อต่างชาติบอกมาว่าจีนนั้นอยู่เบื้องหลังในการส่งอาวุธให้กับกัมพูชา ซึ่งมีข้อเท็จจริงประการใด ก็ต้องไป ติดตามนะครับกันอีกในภาย ภายภาคหน้านะครับ ว่าจะเป็นจริงไหมจีนจะออกมาแก้ตัวอย่างไรไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจีนเขาไม่ได้เป็นพันธมิตรเฉพาะกับ กับกัมพูชาอย่างเดียวนะครับ ความสัมพันธ์กับไทยนั้นก็ไม่แพ้กันนะครับ แต่กับไทยไทยนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการค้าแล้วก็การ ซ้อมรบร่วมนะครับ แต่ถ้าเป็นฝ่ายกัมพูชานั้นน่าจะเป็นในเรื่องของ เจ้าหนี้กับลูกหนี้มากกว่านะครับ เขาอยากจะได้แผ่นดิน กัมพูชามากกว่านะครับ ในการทำธุรกิจ อันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับผม ในการฝึก ร่วมรบ ครั้งนี้นะครับของกองทัพอากาศไทยนะครับ ผมก็ได้บอกจำนวนของเครื่องบินไปแล้วนะครับ นี่นะครับคือเมืองอุดรธานีนะครับผม เรา take off ออกจากกองบิน ยี่สิบสาม มาแล้วนะครับ นี่คือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็ ความเสียเปรียบของฝ่ายไทยนั้นนะครับ ก็คือนะครับ ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู แอนด์ ซี นะครับมันมี ความสำคัญก็คือเป็นตาเทพของไทยนะครับ ไม่ได้เข้าร่วมฝึกด้วยเนื่องจากต้องไปปฏิบัติภารกิจ คอยสอดส่องการฝึก ในเนื่องจาก การ เข้าร่วมฝึกครั้งนี้นะครับ ก็ ก็ต้องไปสอดส่อง นะครับ มาสอดส่องศัตรูนะครับ ไป ลาดตระเวนหาข่าวเพราะว่าเรามีแค่สองลำนะครับ เราก็ต้อง ไปทำภารกิจ อยู่บริเวณชายแดนนะครับ ลาดตระเวนหาข่าวสืบนะครับต่างๆฝ่ายศัตรูเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาฝึกเข้าร่วม ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปทำหน้าที่สอดส่องพื้นที่ชายแดนนะครับ ก็ ในการฝึกร่วมครั้งนี้ก็ทำให้ไทยมีความเสียเปรียบ ที่ไม่มีเครื่องบินควบคุมและตรวจการระยะไกล ขณะที่จีนมี เค เจ ห้าร้อย นะครับเข้ามาร่วมด้วย การปะทะกันระหว่าง Gripen กับ เจ สิบ ซี นะครับ ก็มี มีเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวครับนะครับ ก็คือ Gripen ขึ้นไปสกัดกั้น เจ สิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า จีนกับไทยน่าจะไม่ได้รบกันโดยตรงอยู่แล้วนะครับผม ถ้าจะได้เจอกันจริงๆก็ จะจะ dogfight กัน dogfight หมายถึงว่า บิน สู้กันนะครับ ไล่ล่ากันบนฟ้าอะไรเงี้ยครับ ก็ ใช้เฉพาะการฝึกร่วมเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่น่าจะเห็นในชีวิตจริงนะครับ ก็ เป็นการ ที่ เจ สิบ ซี นะครับ สี่ลำ บินเข้ามานะครับ Gripen ก็จะขึ้นไปสกัดกั้น ครับการลุกล้ำเข้ามาในเขตจำลองการฝึก ครับสภาพอากาศฟ้าปิดท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆฝนนะครับทำให้นักบินต้องบินขึ้นภายใต้สภาพอากาศที่ทัศนวิสัยต่ำนะครับ Gripen นะครับสี่ลำใช้การเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ครับโดยปิดเรดาร์สามลำเหลือเพียงหนึ่งลำเพื่อลดการเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเครื่อง เอ อี ดับเบิลยู ซี ของจีนนะครับหรือ เค เจ ห้าร้อย คราวนี้ <coughs> Gripen เข้าใกล้ J สิบ ซี และตรวจจับได้สองลำนะครับสามารถล็อกเป้าโจมตีได้ แต่ ก็ไม่สามารถที่จะยิงได้นะครับเพราะว่า J สิบ ซี ใช้แรงขับเครื่องยนต์ที่สูงกว่า ฉีกตัวหลบหนีออกไปนะครับทำให้ขีปนาวุธจำลองของ Gripen โจมตีไม่สำเร็จ นะครับ J สิบ ซี อีกสองลำนะครับที่เหลือได้ล็อกเป้า Gripen กลับทันทีนะครับทำให้หมู่บิน Gripen ต้องแยกตัวออกจากกันและใช้ chaff flare นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี นะครับผม การต่อสู้ครั้งที่สองถูกยกเลิกนะครับเนื่องจากสภาพอากาศย่ำแย่ลงเรื่อยๆมีฝนตกหนักและฟ้าผ่า เครื่องมีเครื่องบินจีนหนึ่งลำนะครับโดนฟ้าผ่า ครับ ก็เลยต้องยกเลิกภารกิจไปนะครับ หลังจากยกเลิกภารกิจนะครับเครื่องบิน J สิบ ซี ของจีน ไม่สามารถลงจอดที่กองบินยี่สิบสามอุดรธานีได้นะครับเนื่องจาก กองบินยี่สิบสามนั้นมีสภาพอากาศที่ ปิดมากนะครับสภาพอากาศปิดก็คือไม่สามารถมองเห็นตรวจการนะครับทัศนวิสัยได้นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะลงจอดได้ก็เลยต้องไปขอลงจอดที่สนามบินขอนแก่นแทนนะครับผม สนามบินขอนแก่นนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสนามบินน้ำพองหรือว่าสนามบิน ขอนแก่นโดยตรงเลยนะครับ ในขณะที่เครื่องบิน Gripen ของไทยทั้งสี่ลำสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะครับที่สนามบินอุดร นะครับนั่นก็เป็นการ โชว์เหนือนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝีมือของนักบินหรือว่าเป็นเพราะ ความสามารถของเจ้าตัวเครื่องบิน Gripen นะครับมันก็ต้อง บวกผนวกกันผสมกันไปนะครับ ระหว่าง คนขับแล้วก็เครื่องบินนะครับเครื่องบินทั้งสี่ลำสามารถลงจอดที่สนามบินอุดรได้อย่างปลอดภัย นะครับนี่ก็แสดงว่า กองทัพอากาศไทยนะครับเลือก Gripen มานะครับได้ถูกต้องนะครับสามารถขึ้นลงในสภาพอากาศที่ย่ำแย่ได้นะครับกลับกันกับจีนนะครับที่ต้อง play safe เครื่องบินตัวเองนะครับโดยการเอาลงไปจอดเอาไปลงจอดที่ขอนแก่นนะครับผม ที่ได้ฝึกร่วมอีกอันนึงก็คือหน่วยเฮลิคอปเตอร์นะครับได้มีการปฏิบัติช่วยเหลือจริง เช่นการขนส่งผู้ป่วยณบริเวณที่มีข้อพิพาทนะครับ อ้างอิงบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ Gripen ได้โชว์ศักยภาพนะครับก่อนนั้นก็มีตัว Alpha Jet นะครับ Alpha Jet เนี่ยก็เป็นเครื่องบินประจำ กองบินยี่สิบสามอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความ คล่องตัวนะครับแล้วก็มีความสามารถสูงในการโจมตีเบานะครับ โจมตีภาคพื้นดินได้นะครับมีการอัปเกรดมาแล้วเรียบร้อย นะแล้วก็กองทัพอากาศไทยนั้นได้มีการผลิตพัฒนา ขึ้นมาเองนะครับได้ด้วยนะครับเป็นเครื่องบินสัญชาติเยอรมัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมพาทุกท่านมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมเอา Gripen บินมาที่บึงกาฬครับ บึงกาฬบริเวณหินสามวาฬนะครับ บริเวณหินสามวาฬ ผมถึงหินสามวาฬเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลดความเร็วแล้วพาทุกท่านไปชมหินสามวาฬในมุมมองของโปรแกรม Microsoft Flight Simulator กันครับผม มาดูกันว่าในโปรแกรมนั้นจะเห็นไหม บริเวณนี้คือภูสิงห์นะครับ ภูสิงห์ มาดูกันว่าเขาจะจำลองหินสามวาฬไว้ให้ทุกท่านได้รับชม สมจริงไหมนะครับผม ไปดูกันเลย อยู่ตรงไหน ทำไมผมไม่เห็น ถึงหรือยังนะ ถึงแล้วนะ แต่ว่าไม่เห็นหินสามวาฬนะครับ อ่า ก็บินจากอุดรมาก็ไม่นานครับ น่าจะประมาณ เกือบเกือบห้าหกนาทีนะครับ เพราะว่ามันแค่ร้อยกว่ากิโลเองนะครับ อ่า อันนี้คือภูเขานะครับที่ ผมจะพาทุกท่านมาชมหินสามวาฬ แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหินสามวาฬไหมนะครับ ผมก็บินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ มีภูเขานะครับ เป็นแนวยาวๆตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าจะเห็นหินสามวาฬไหมนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวบินกลับไปดูอีกทีนะครับ เราผ่านภูทอกแล้วนะครับ เมื่อกี้ หินสามวาฬ พื้นที่ตรงนี้ก็มีฐานปฏิบัติการของคอมมิวนิสต์นะครับ ผมเคยฟังเรื่องเล่าของ นายตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยมาปฏิบัติหน้าที่ ปราบ คอมมิวนิสต์นะครับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ กลับกลายมาเป็นคนไทยแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ หินสามวาฬอยู่ไหน อ่า เมื่อกี้ผมก็ได้เล่าข่าวเกี่ยวกับ นะครับ เจ สิบ ซี ที่ได้มาฝึกร่วมกับยะสามเก้า Gripen ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีของไทยนะครับ กัมพูชานี่ มองตาขวางแล้วนะครับ ว่าเออ ไหนบอกว่าจีนเข้าข้างเรานะครับ เข้าข้างกัมพูชา แต่ที่ไหนได้ไปฝึกร่วมกับไทยนะครับ แต่พี่จีนนี่ก็แสบนะครับ แอบส่งมีข่าวว่าแอบส่งอาวุธ ให้กับกัมพูชาด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราคงไม่เห็นหินสามวาฬแล้วครับ <laughs> เพราะว่าไม่น่ามีที่จริงมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแต่ว่าผมดูแล้วไม่มีนะครับ ก็คงจะต้องบินกลับอุดรนะครับผม ที่จริงจีนเขาก็มีการสร้างสัมพันธ์กับ ต่างประเทศอยู่หลายประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย เขาก็สู้กันอยู่กับอเมริกานะครับว่าใครจะได้ใจคนไทยไปนะครับเพราะว่ามันก็เป็น น่าจะข้างล่างตรงนี้นะครับหินสามวาฬ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับหินสามวาฬ ที่เป็นยื่นๆออกมานะครับเห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับหินสามวาฬตรงนี้ ครับโอเคเห็นหินสามวาฬละเป็นบุญตาแล้วนะครับ โอเคครับกลับอุดรกันครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสภาพอากาศสูงๆดูนะครับ สภาพอากาศที่ย่ำแย่นะครับมาดูกันว่าผมจะลงได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวผมกลับไปที่อุดรก่อน โอ้ต้องขออภัยนะครับผมลืมปิด คิว อาร์ Code ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โอ้ยขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ กลัวทุกท่านไม่โดเนทนะครับ เปิด คิว อาร์ Code ไว้ซะเต็มจอเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกท่านเห็น วิวทิวทัศน์ไหมนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แบบนี้ต้องโดเนทแล้วครับ <laughs> โอ้ขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซะเต็มที่เลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมชดเชยให้โดยการปิดออกไปแล้วกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะโดเนทก็สามารถที่จะกลับไป นะครับย้อนหลังกลับไปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับได้เลย ตอนนี้นะครับผมกำลังบินกลับไปที่อุดรนะครับโดย สภาพอากาศ ฝนตกนะครับสภาพอากาศย่ำแย่นะครับผมมาดูกันว่าผมจะลงจอดได้ไหมนะครับที่สนามบินอุดร ซึ่งสภาพอากาศย่ำแย่นะครับ ไม่รู้ว่าจะลงจอดได้ไหมเดี๋ยวลองใช้ความสามารถดูนะครับผม ตอนนี้เราบินเหนือเมฆไม่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าลงไปต่ำกว่าเมฆปุ๊บนะครับ มันจะเป็นการ นั่นแหละครับคือ Challenge นะครับที่เราจะต้องได้ทำกันในวันนี้ ลอง landing ในสภาพอากาศที่ย่ำแย่ดูนะครับว่าเป็นยังไง ผมเองก็ยังไม่เคยเจอสภาพอากาศย่ำแย่เช่นกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะทำจะทำได้ไหมนะครับผม <coughs> โอเคครับ มาถึงอุดรแล้วนะครับ แต่ว่า ดูไม่ออกเลยว่าตรงไหนคืออุดร <laughs> เดี๋ยวจะลอง ลง จากก้อนเมฆลงไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าสภาพอากาศข้างล่างจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่าเดี๋ยวผมขอไปมองในมุมมอง ห้องนักบินนะครับ มาดูว่า landing ขณะที่ฝนตกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม สภาพอากาศย่ำแย่มาก เอาละ ต้องดูอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นักบินที่สามารถ landing ได้โดยที่ ฝนกำลังตกอยู่เนี่ย ถือว่า เป็นนักบินที่เทพมากๆนะครับ ดูนะครับ สภาพอากาศแบบมองไม่เห็นอะไรเลย อ่ะ เริ่มเห็นพื้นดินแล้วนะครับ <coughs> สภาพอากาศฝนตกนะครับ ตอนนี้มาดูว่า Gripen เราจะสามารถ landing บน สนามบินอุดรธานีได้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า <laughs> มันมองไม่เห็นอะไรจริงๆนะครับ มันมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ มันแบบมืดไปหมดเลย มันจะชนพื้นดินไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> เกือบตกนะ <laughs> เกือบตกนะครับ ดูดูดู กระจกนั้นมีเอ่อ อันนี้ด้วยนะ มีเป็นแบบเหมือนน้ำฝนนะครับ ที่ตกลงมา โหมันขับยากจริง เออมีหน้าแหละนักบินจีนเขาถึงแบบว่าไม่ ไม่สามารถเอาเครื่องบินลงจอดได้นะ ดูนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย แบบมืดตึ๊ดตือเลยนะครับ มา เดี๋ยวลอง ลองลงจอดดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม มองไม่เห็นอะไรเลย ดู <laughs> เห็นหลังคาบ้านแบบนิดๆนะครับ แวบๆ เห็นหลังคาบ้านคนแบบแวบๆนะครับ สนามบินอยู่ไหนเนี่ย โอ้จะชนพื้นอยู่แล้ว โอ้ย มาผิดเลนไปนิดนึง มาผิดที่นะครับ มาผิดที่ สนามบินอยู่ตรงนู้น <coughs> มาผิดเลนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวอ้อมกลับไปไหม มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะลงได้ไหมนะครับแบบไม่เห็นสนามบิน ที่จริงนักบินเขาไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงขนาดนี้นะเนี่ย เกือบตก <laughs> เออ เรียบร้อย โอ้ landing อย่างไม่สวยงามนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ สภาพอากาศมันย่ำแย่จริง ดูนะครับ ฝนตกแบบมองไม่เห็นอะไรเลย พาเครื่องบิน Gripen มา จอดที่หมู่บ้านผีสิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้channel กัปตันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้นคลิปที่แบบไม่ได้ปิด คิว อาร์ Code นะครับผม แบบนี้ต้อง สแกนมาแล้วล่ะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ